ลุกเจ้าตื่นตัวเจ้าบัวกาบอ้า หันเยื่องนานาพังพร้อม ลุกขวายบ่ตัน หนต่างกีดกอมก้าตัวบ่ต้อมปุ่นอาย จุงเก่งเข้าไว้อย่าไปเฮือขวาย ต่อหน้าสบาย จำไว้เน้อเจ้า จำไว้เน้อเจ้า อรุณสวัสดิ์ธรรมะสวัสดี สวัสดียามเจ้าศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ ต้อนรับท่านผู้ฟังทั้งหลายเข้าสู่รายการ ธรรมาภิวัฒน์ จัดรายการโดยท่านพระสาธิตธีระปัญโย สถาบันธรรมาภิวัฒน์ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ในเวลา ตีห้าครึ่งจนถึงเวลาเจ็ดโมง ตอนนี้เวลา ห้านาฬิกา สิบเก้านาที ค้างแถมสิบนาที อาตมาภาพพระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากทางเจริญ ตำบลดอยหล่ออำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้มาขั้นรายการ เพื่อที่ว่าจะได้แจ้งบอกกล่าวกำหนดการ งานบุญงานกุศลที่จะมีจะเกิดขึ้นแถมบักกี้วันไปตั้งหน้านี้ ไผ ที่ยังบ่ลุกก็ เกียมตัวลุกมาได้แล้วเนอ ลุกมาได้แล้วตื่นมาได้แล้ว หลับลุกเจ้ากินผักตังป่ายหลับลุกขวายกินผักตังเก้าลุกเจ้าได้หลายลุกขวายได้น้อย หลับลุกเจ้าเป็นเจ้าตังหลายหลับลุกขวาย ปาเฮอลูกหลานเป็นหนี้เป็นข้าเน้อ ตื่นมาเหียเน้อลุกมาเหียเน้อ ลุกเน้อลุกเน้อลุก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 ตื่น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  ตื่นได้แล้วลุกได้แล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย หลับลุกเจ้ากินผักตังปายหลับลุกขวายกินผักตังเก้า ลุกเจ้าได้หลาย ลุกขวายได้น้อย หลับลุกเจ้าเป็นเจ้าตังหลาย หลับลุกขวาย ปาเฮอลูกหลานเป็นหนี้เป็นข้าเน้อ ตื่นมาอย่าเน้อลุกมาอย่าเน้อ ลุกมาได้แล้วตื่นมาได้แล้วญาติโยมท่านทั้งหลาย ธรรมะสวัสดีทุกท่านทุกคน หลายท่านก็ตื่นมาตั้งแต่เวลาตีสามตีสี่ บางท่านก็ตื่นมาจับเวลานี้พอดี หลายพื้นที่ก็มีฝนตกลงมา สร้างความชุ่มฉ่ำ สดชื่นยามเช้า ที่ปากทางเจริญนี่ นึกว่าจะตกนักตกหลายเออมอกแผ่นดินลาย ตกบนักญาติโยม หลายที่นี่ตกนัก นะ ในพื้นที่อำเภอดอยหล่อเหมือนกันแต่ต่างตำบล ต่างบ้านลุงหนานต่างตาบ่อโอสองแควนี่เปิ้นตกนัก ต่างป่าซาง ไปต่างสันปะตองแม่วางนี่ น่าจะตกนัก เออการอุ่นใจ ที่ปากทางเจริญนี่จะตกนักแต่ว่าแม่แรงอ๋อล่มล่มล่มกำเดียว มาสองเตื้อหายไปเหีย ตกบันนักเท่าใด นะ การเมื่อ ติดก่อน อาทิตย์ก่อนนี่โอ้น้ำปะห่วง ก็สร้างความชุ่มชื่นไปดับความร้อนไปได้จะนัก ก็ใครให้มันตกมาก่อนงานนี่เหมือนกัน ก่อนที่จะมีงานปล่อยหลวงที่ดอยนางแก้วที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่โอ้ใครให้มันตกมามันจะจุ่มเย็นเนาะญาติโยม ก็ อาตมาภาพก็จะประชาสัมพันธ์ ความจริงแล้วทางสถานีเปิ้นก็มีสปอตประชาสัมพันธ์ ให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังไปแล้วก็ เวลาเราฟังสปอตมันก็จะเพลินไป เราอาจจะบ่ได้ตั้งใจฟังแต่ แต่ถ้าว่ามาฟังการประชาสัมพันธ์การอู้นี่ก็จะ เพิ่มเติมแน่นเข้ามาแถมหน่อย ก็วันที่สิบแปดนี้จะมีพิธีพุทธาภิเษก เหรียญพระศรีสองเมืองแล้วก็เหรียญแม่นางแก้ว ญาติโยมจะไปฮับได้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าเป็นต้นไป นะระหว่างนี้ถ้าท่านใดไปก็ไปถามหานี่บ่ได้เตื้อ จะรับเหรียญได้ก็ต้องรับตั้งแต่วันที่สิบเก้าวันที่เปิ้นมีงาน แต่ว่าวันซืนนี่ก็มีคนไปถาม วันที่เปิ้นตานตุง ก็ไหนว่ามาฮับตอนที่เปิ้นมีงาน ก็มีแต่มีงานตานตุงก็มีแต่แต่ว่าเหรียญเนี่ยเปิ้นจะพุทธาภิเษกสิบแปดปุ่นก่อน จะเอาไปมันเดียวนี่ก็ได้นะนี่นะแต่บ่ได้ผ่านพิธีนะเออเปิ้นก็บ่เอา ฉะนั้นญาติโยมก็ต้องฟังกันทีทีฟังกันทำไม ว่าหลังสิบแปด หลังจากวันที่สิบแปดก็ต้องเป็นวันที่สิบเก้า ตั้งแต่สิบเก้าเป็นต้นไปอีนะศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายเนาะ วันที่สิบเก้า ก็จะมีงานยกยอดฉัตรเวลาตอนบ่าย สิบสี่นาฬิกาบ่ายสองโมง ก็เชิญชวนศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายโดย ในวันที่สิบแปดเมื่อคืนใครจะไปช่วยกันก้นเข้าใครจะไปคือไผอยู่ตรงนั้นก็ได้ร่วมบุญกันหมด จุดเตียนจุดอันอย่างต่างๆเนาะ เตียนแต่ละอย่างละอย่างจะได้จุดเตียน ญาติโยมจะได้เกณฑ์นะเป็นตัวแทนของศรัทธาไผไปก็เอาคนนั้นเกณฑ์ นะญาติโยมเนอะก็ฝากเชิญชวนตัว ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันในคืนวันที่สิบแปด วันศุกร์เวลาตั้งแต่หกโมงครึ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป แล้ววันที่สิบเก้าภาคมางาย ตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงนั้นญาติโยมก็ทยอยไปทำบุญ จะปูจาผ้าแพรจะร่วมบุญปูจาเหรียญกาอย่างใดกาก็ตามเจตนา เวลาเที่ยงตรง สิบสองนาฬิกาทุกอย่างก็เงียบ นะทุกอย่างก็เงียบเข้าสู่พิธีการ จากเที่ยงถึงบ่ายสองนี่ก็จะมีฟ้อนมีหยังกำนั้นเป็นการแสดง จังฟ้อนหยังหยังกาไผจะไปฟ้อนไปหยังไปจะไปหอม ตีก้องตีกองจังฟ้อนกาหยังกาเป็นกิจกรรมการแสดง มีเวลาฮื้อ ชั่วโมงเกิง ตั้งแต่เที่ยงจนถึงเวลา บ่ายโมงเกิงนี่เนาะบ่ายโมงเกิงก็เข้าสู่พิธีละศรัทธาญาติโยมเนาะก็ฝากเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในวันที่สิบเก้า สิบเก้าเมื่อคืนก็ยังมีการเจริญพุทธมนต์สมโภช เจดีย์สมโภชเสนาสนะทุกอย่าง ในวันที่สิบเก้านะก็ อนุโมทนาบุญเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายด้วย ในวันที่สาวก็เป็นงานปอยหลวง หัววัดหัววาก็จะปากันไป ในวันที่สาวก็จะมีซอ ของแม่ครูแสงเอ้ย เปิ้นจะไปซอห้ามประวัติ ประวัติดอยนางแก้ว ซอห้ามประวัติ ท่านเจ้าคุณ สุนทรปริยัติวิกรม ซอห้ามประวัติท่านเจ้าคุณ พระเทพวิสุทธิคุณนะก็เชิญชวนญาติโยม ที่บ่ได้ไปก็ฟังถ่ายทอดสถานี โดยที่ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า เป็นแม่ข่าย ญาติโยมอยู่ที่บ้านก็ฟังซอได้ นะในวันที่สาววันค่ำหัววัดกายังกาก็ขอเจริญปอนเนอะ ติดตามรับฟังแล้วก็ ถ้าใครมาเล่าร่วมบุญก็มาเนาะ ช่วงนี้ไผ่ไก่ไปไก่มาเปิ้นก็ตึงมาแวะกัน แล้วก็มีพระที่อยู่ประจำอยู่ที่หั่นก็ตั้งแต่ตะวาวันซืนมาละ ท่านสมชาติชาตปัญโย วันนี้ท่านก็ยังอยู่ที่หั่นญาติโยมจะไปร่วมถวายภัตตาหารเจ้าร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลก็ขอเจริญปอน วันนี้ก็คงจะมีมาเพิ่มแห่งตน ส่วนอาตมา ก็ประเดี๋ยวนี้พองาน ได้ เคลียร์งานอย่างเรียบร้อยก็คงจะไปวันพุธตอนบ่าย วันพุธวันที่สิบหก ก็จะไปตอนบ่าย โกนหัวโกนอย่างแล้วไปวันโกน ไปวันศีลบนดอยบุญนะวันที่สิบเจ็ดเป็นวันพระวันศีล แล้วก็อยู่ที่ห้านจนงานแล้วอาตมา กับท่านชัยวัฒน์หรือว่าตุลุงยอง ก็ประเดี๋ยวนี้งานก็ วันนี้แหมวันก็น่าจะแล้ว วันพุธแหมเพื่อเข้าตอนนี่เนาะก็ วันพุธวันที่สิบหกตอนบ่ายก็จะออกเดินทางไป ที่ม่อนดอยนางแก้วเกียมขอบเกียมครัวเนาะ ได้เกียมอุปกรณ์เกียมอะไรอย่างต่างๆเรียบร้อยดีก็ วันที่สิบเจ็ดก็อยู่ที่หั่น ญาติโยมจะไปร่วมทำบุญ ก็ตลอดนะตั้งวันนี้ก็ตึงมีพระคุณเจ้าอยู่ประจำ ส่วนวันที่สิบเจ็ดนั้นเขาก็ แม่เจ้ามาเขาก็ ฟังการถ่ายทอดที่สถานีปุณะ สถานีที่ดอยนางแก้วปุณะอาตมาก็จะจัดรายการอยู่บนปุณะนะ ส่งสัญญาณมา ในวันที่สิบเจ็ดเมื่อเจ้า วันที่สิบเจ็ด เมื่อแลงก็จัดรายการอยู่ที่หั่นนะ จัดรายการอยู่ที่ม่อนพระศรีสองเมือง ทางทีมงาน วัดฝายหินร้อยสี่เปิ้นก็จะเดินทางไปตอนบ่าย ก็น่าจะตันเนาะบ่ายสามนี่ก็น่าจะตันออกอากาศอยู่ แล้วก็วันที่สิบแปดเมื่อเจ้าเป็นต้นไปก็ญาติโยมก็จะได้รับฟังเนาะ การถ่ายทอดเสียง ทั้งภาพก็เข้าไปติดตามที่ YouTube ของวัดฝายหิน ติดตามได้ที่ Facebook ของวัดฝายหินอันนั้นเปิ้นก็จะมี อุปกรณ์อะไรอย่างต่างๆให้ญาติโยมได้ติดตาม นะเทคโนโลยีได้เข้าถึงทางภาพและเสียงเนาะ ตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นไปก็ฝากเชิญชวนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายโดย เอาละพอเวลาอาตมาภาพได้อู้ได้จ๋าให้รายละเอียดโดยย่อ คือกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายไปแล้ว ตอนนี้ไปก็จะได้ต่อสัญญาณ ไปที่ท่านสาธิตธีระปัญโย คือท่านได้นำเสนอสาระธรรมะให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังในช่วงที่สองตั้งแต่เวลา ตีห้าครึ่ง จนถึงเวลาเจ็ดโมงต่อไป ปะกับอาตมาภาพแถมใหม่ คงจะเป็นวันพุธเมื่อเจ้า นะวันพุธเมื่อเจ้าก็ได้รับฟังกันเหมือนเดิม ขออนุโมทนาทุกท่าน รายการต่อไปก็ฟังท่านสาธิตธีระปัญโยนิมนต์เลยครับนิมนต์ครับ